อัปเดตข่าวด่วนกับ TikTok Shop เพียงแค่มีผู้ติดตามเท่านี้เพื่อนๆก็เปิดสร้างรายได้กับ TikTok Shop ได้แล้วนะทำยังไงมาดูกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาอัปเดตข่าวดีกับ TikTok Shop เย้ๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเขามีอัปเดตเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตนะเขาอัปเดตว่าอะไรวันนี้อัปเดตวันที่ณวันที่3 เดือน อะไรอะกันยา 2565 นะครับเขาอัปเดตเรื่องของเงื่อนไขการ สมัครนะครับสร้างรายได้กับ TikTok Shop นั่นเองกดเข้าไปเลยป๊าบเข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะเจอ ข้อความนี้เขาแจ้งมานะครับเขาแจ้งมาข่าวดีจาก TikTok Shop เพียงคุณมีผู้ติดตาม 2,000 เห็นไหมครับ 2,000 คนเท่านั้น คุณก็เปิดสร้างรายได้กับ TikTok Shop ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ท่านใดมีเพื่อนครบนะครับ 2,000 คนแล้วเพื่อนๆลองจิ้มจิ้มตรงนี้เลยจิ้มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยจะพาไปที่เรื่องของการสมัครนะครับ ส่วนท่านใดที่จะสมัครผ่านคอมพิวเตอร์ก็เปิดคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ โอเคไหม ส่วนเพื่อนๆนะครับที่ยังมีผู้ติดตามไม่ถึง 2,000 คนนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ผมเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไปดูนะครับ ให้เพื่อนๆไปดูตรงคำว่านะครับ แนะนำการใช้งาน TikTok Seller อันนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อใช้ในการสมัคร TikTok Shop เหมือนกันนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ทำเสริมขึ้นมาใช้คู่กับ TikTok Shop เป็นระบบเดียวกัน อันนี้เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ถึง 2,000 ผู้ติดตามก็ให้เข้ามาเรียนรู้วิธีการสมัครที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถมีตะกร้า TikTok Shop ได้ สมัครรับรายได้ สร้างรายได้ได้นะครับ เพื่อนๆโอเคไหมทำตามนี้แล้วกันนะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดทำแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สมัครลองสมัคร TikTok Shop เนี่ยนะครับ มี 2,000 แล้ว ผู้ติดตามแล้วเนี่ยสมัครได้ไหมไม่ได้ยังไง ลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอามาบอกต่อหรือว่าบอกประชาสัมพันธ์กับเพื่อนๆให้ได้ดูกันนะ มาอัปเดตข่าวประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็เหมือนเดิมก่อนจบฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity88 ด้วยนะครับ เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมีข่าวดีๆนะครับ จะมารีบอัปเดตให้เพื่อนๆได้ รู้กันไปแล้วครับ สวัสดีครับ